สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับช่อง LPY นั่นเองครับ ผมก็เรียกรวมกด LPY VLOG นั่นเอง นะครับทุกคนก็ วันนี้เราก็จะไปสอบ ผมจะไปสอบเข้าที่โรงเรียน เตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการสุวรรณภูมินะครับ หรือเรียกเตรียมพัฒน์สุวรรณภูมินั่นเองนะครับ ก็ จะเป็นยังไงก็ คนละหนึ่งไลค์นะครับ แล้วก็ไปดูกันเลยครับ ว่า นี่ไม่ใช่ต่างจังหวัด นี่คือกรุงเทพนี่แหละ แต่มันเป็นชานเมืองนะทุกคน มันเป็นชานเมือง ยังไงโรงเรียน
คนมาถึงก่อนเราอีก
สวยมากพระอาทิตย์
เต็มไปหมดแล้วนะรถมีที่จอดไหมเนี่ย
โอ้โห นี่สอบเยอะ น่าจะสอบเยอะ
โอ้โหคนมาเต็มเลยแม่
นะทุกคน โอ้โห อือ
จอดก่อนข้างหน้าเลยไหมพ่อมาจอดรถตรงนี้ไหมหรือไง
ว้าววิวสวยมาก
ได้น้ำดื่มได้นะครับน้ำดื่มได้
ต่อแถว
อุปกรณ์ในการสอบครับเตรียมให้พร้อมลูกอุปกรณ์ในการสอบเตรียมให้พร้อมนะครับ
สีไม่ต้อง
ปากกาดินสอยางลบของเราดินสอนะครับ หลักที่สำคัญนะครับเตรียมให้พร้อมเลยนะครับก็เดินผ่านช่องนี้นะครับผ่านช่องนี้
ทุกคน
ทดสอบ
นี่นะครับทุกคนผมก็สอบเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะ บอกเลยข้อสอบ ยากพอสมควรคณิตผมทำไม่ค่อยได้เลยนะทุกคน ลงบันได ถึงธงแล้ว อย่างโล่งอ่ะทุกคน จะบอกเลยให้เครื่องบินแบบใกล้มาก นั่นก็คือ เสาธง กล้องไม่ชัดเลยนะทุกคน ไว้เผื่อมีเครื่องบินมาเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูแล้วกัน นะทุกคน ทุกคนครับ เนี่ยทุกคนเครื่องบิน โอ เคนี่นะทุกคน นี่นะผมก็ต่อแถวซื้อกาแฟเอ้ยไม่ใช่ซื้อกาแฟดิซื้อน้ำอยู่นะทุกคน เป็นคาเฟ่ของโรงเรียนนะทุกคน มันอยู่สตาร์บัคเลยอะ อย่างดี ก็ต่อแถวนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ก็ ซื้อน้ำแล้ว เรากำลังจะกลับนะทุกคน
รถเลยครับขึ้นรถไปเลยนะครับไปจอดรอหน้าโรงเรียนนะครับมาเลยมาเลย ถ่ายรูปถ่ายรูป ดูรถด้วยนะครับดูรถผู้ปกครองด้วยนะครับ
แดดแรงมาก